สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ได้อะไรกินครับ วันนี้กะว่าซื้อหัวหมูมา หัวหมูนึ่งครับผม จะมานึ่งให้เปื่อยๆจะมานึ่งให้เปื่อยๆแล้วก็ทำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆครับผมหัวหมูนึ่งครับผมนึ่ง เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มให้เปรี้ยวๆเผ็ดๆเปรี้ยวๆฮะจะได้รสชาติหน่อย เดี๋ยวมาดูตอนสุกอีกทีนะครับผม เดี๋ยวมาตำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆกันครับผม ใส่กระเทียมกันครับใส่กระเทียมแล้วก็ใส่พริก ใส่พริกแล้วก็ใส่ผักชีฮะตำให้ละเอียดครับผมไม่ต้องละเอียดมากเท่าไหร่ฮะพอดีพอดีใส่เกลือไปหน่อยครับ ใส่เกลือนิดนึงครับผม ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ผงนัวครับ ผงชูรสนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บครับผมใครชอบรสไหนก็ปรุงเอานะครับผมชอบหวานชอบเค็มชอบเปรี้ยวเอาน้ำปลาใส่ไปหน่อยครับน้ำปลาใส่แล้วก็น้ำส้มสายชูครับมะนาว แล้วก็ชิมรสดูครับผม ว่าชอบตามที่เราต้องการยัง อืมพอ งั้นเดี๋ยวรอให้หมูสุกนะฮะเดี๋ยวมาดูอีกทีครับผม เดี๋ยวไปดูหมูนะว่าหมูสุกหรือยัง โอ้ สุกแล้วครับผม เดี๋ยวหนีบออกก่อน เดี๋ยวทำนึ่งฟักทองอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวไปหั่นกันครับผม หั่นหมูกันครับ ร้อนครับ ครับ โอ้ยร้อน หัวหมูนึ่งนี่อร่อยนะครับผม มันจะกินออกกรุบๆอะครับ นี่ครับผม น้ำจิ้มก็เสร็จแล้ว น้ำจิ้มเปรี้ยวๆเสร็จแล้วครับผม หัวหมูก็หั่นแล้ว ลองลองชิมดูครับ อืม อร่อยมากครับผม เดี๋ยวทำฟักทองนึ่งอีกอย่างหนึ่งครับผม เดี๋ยวทำฟักทองนึ่งอีกอย่างครับ เดี๋ยวทำฟักทองนึ่งอีกอย่างหนึ่งครับ เอาฟักทองไปใส่ หม้อนึ่งกันครับผม เอ้ย มีปลานึ่งอีกอย่างหนึ่ง <laughs> วันนี้กับข้าวก็พอกินแล้วครับ เอาฟักทองใส่เตาก่อน เดี๋ยวเอาปลานึ่งออกก่อนครับผม อุ้ยร้อน อ่านี่ครับผม ฟักทองเต็มตัวจะนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนสุกอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ปลานึ่งครับผม ปลาขาวนึ่งตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวมาดูฟักทองสุกอีกทีหนึ่งนะครับผม ดูที่ว่าฟักทองสุกยังครับผม อืม สุกแล้วครับ อ่ายกลงเลย เหนียวหนึบเลยครับฟักทอง แมวก็อยากจะกิน เอ๊ะ ขน นี่ครับผม ยกไปกินกันเลยครับ <laughs> กินกับน้ำตาล หวานๆเอาวางนี่ลูกวางนี่วางนี่วางนี่เดี๋ยวหล่นมา เอามาลูกมาเร็วเอามานี่เอามานี่เออครับครับ โอ้ตั้นตั้นอยากกินหมูเหรอลูกเหรอเออวางไว้วางไว้ เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
มันดันดูนะจ้า
เออครับผมครับผม
มันดันดู
หลานก็อยากกินครับเสร็จหมดแล้วครับผมเดี๋ยวมากินข้าวกันเลย
มันดันดูนะจ้า
ครับครับครับ
มันดันดู
เดี๋ยวมากินกันเลยครับผม
จ้าดันดูดิ
มากินกันเลยครับผมหัวหมูก็เสร็จแล้ว น้ำจิ้มรสเด็ด เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆก็เสร็จแล้วครับผมมากินกันได้เลย แล้วก็มีปลาขาวนึ่ง ฟักทองก็นึ่งเสร็จแล้วครับผม กินกับน้ำตาลทราย มากินกันครับ ข้าวเช้าจะกลายเป็นข้าวกลางวันแล้วผม <laughs> หลานก็ยังไม่นอนเลยวันนี้ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยครับผม อืม อืม แซ่บมากครับผม น้ำจิ้มรสชาติพอดีเลยครับ แล้วแต่เราจะปรุงเอานะครับน้ำจิ้ม ชอบเค็มก็ใส่น้ำปลา ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาว ใส่น้ำส้มสายชูลงไปครับผมให้มันได้รสชาติเปรี้ยวแบบธรรมชาติด้วยแล้วก็เปรี้ยวน้ำส้มสายชูครับผม ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะหน่อย นี่ผม เด็กๆก็กินด้วยผมก็ใส่แค่สี่ห้าเม็ดไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่พอดีพอดีครับ กินหัวหมูต้มเงี้ยเจริญอาหาร <laughs> กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อครับผม พอๆกับต้มแซ่บไปแหละของชอบ หลานคนโตก็ไปโรงเรียนครับ วันนี้โรงเรียนเขามีกิจกรรม รณรงค์ไอ้ กำจัดลุงยุงลายครับผม เลยต้องรีบไปแต่เช้าหน่อยวันนี้หลาน น้ำจิ้มเราไม่ต้องตำละเอียดมากฮะตำให้มันเป็นหยาบๆหน่อยๆฮะมันได้ เคี้ยวเนื้อมัน <laughs> ผักชีใส่หน่อยฮะหอมดี หัวหมูนี่ถ้าเราถ้าเรานึ่งครับมันมันจะเปื่อยง่ายแต่ว่าถ้าเกิดต้มแบบเปื่อยยากครับผม นึ่งมันจะเปื่อย เปื่อยแบบว่า ได้เคี้ยวอะครับผม กรุบๆหน่อยๆแต่ถ้าเกิดต้มแบบว่ากว่าจะเปื่อยนี่นานครับผม ยิ่งกินยิ่งอร่อยครับ ตอนบ่ายๆก็จะทำน้ำยาปลาป๋องกินกับขนมเส้นฮะ ซื้อขนมเส้นไว้เมื่อเช้า ฟักทองก็น่ากินครับผม กินน้ำตาลทรายเนี่ยอร่อยครับ คนไหนชอบอยากกินอร่อยให้ไอ้ฟักทองนะครับกินแล้ว ถ่ายง่ายดีครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ